หว่านข้าวเร่งด่วนมีพี่น้องมาซอย พ่อบ้านเฮ็ดหยัง
หว่านข้าวครับผม
<laughs> จับจูดแม่นบ่
วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราได้หว่านข้าวแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่แล้งมากๆ ค่ะ
นี่ ปู่มื้ออื่นเราสิเฮ็ดนาลาวพร้อมหั้นนะเพื่อนๆ ก็เลยแบบว่า อันนั้น โอ้ย เทวดาอย่าเพิ่งขี้ใส่แฮงหลายเด้อ อย่าเพิ่งขี้ใส่ลูกหลานแฮงหลายเด้อ หว่านข้าวนะคะเพื่อนๆ หลายๆ เพื่อนเพิ่นก็เสร็จไปแล้ว ปู่ข้างๆ เพิ่นก็เสร็จไปละ ปู่ว่าเรา โอ้ ให้พุ่น จะใส่ข้าวเหนียวสอง ใส่ข้าวเจ้าสองไฮ่หนึ่งสอง แค่นั้นแหละเพื่อนๆ สามสี่ไฮ่นี่จะก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะ อยากให้มันแล้วไวๆ นะ นี่ สายตาหน่อยเด้อ ใส่มือย่างคุเรนคุเรน
พี่ๆ เพื่อนๆ ยายปองมาช่วยหว่านข้าวนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากปู่อยากทำให้มันเสร็จก็เหลือของยายจ๋ากับของปู่นะคะ โอ้ย เสียงดังคักนะคะ บ้านติดถนนนี่เสียงดังคักเพื่อนๆ ก็ถือว่าช่วงนี้ค่อนข้างแล้งนะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างแล้งนะคะ นี่ ลายหูลายตาเนี่ยเด้อเพื่อนๆ แล้งแฮงปีนี้ค่ะ ทำนาก็ช้านะคะ หว่านไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายายจ๋ากับพ่อบ้านมีแค่ 4-5 ไร่เองนะคะเพื่อนๆ
โพดโพแล้งเพื่อนๆ แล้งมากๆ แล้งแฮง